อยู่ว่าว่าถ้าถูกลวนลามจะเล่นท่าไหนดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บอะเด้ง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  อย่าหยุดนะฉันไม่ห้าม ใจตื่นมาเสียนี่ลงปั๊บอะเด้งหลังอะลอนหลังเขาจะไม่ธรรมดา ตกใจ
แบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจ
มันเป็นสิ่งไม่ดีนะ เสียดายจัง เสีย เสียดายจัง ลงปั๊บอะเด้งหลังอะลอนหลังเขาจะไม่ธรรมดา เออเกลียดแกตรงนี้แหละแม่ ที่หน้าตรงมาฟันฟันแล้วว่าพบผู้ชายยอดดี ที่หาไม่ถึงนอกตัว อยู่ว่าว่า ถ้าถูกลวนลามจะเล่นท่าไหนดี ก็เสียดายจัง เออเกลียดแกตรงนี้แหละแม่ การบ้านนามาอยู่กรุงจะได้ต้องเคยอะไรไม่เคยต่างไปเธอยังคงเดียว อยู่ไอ้พวกไอ้ก็ยิ่งไอ้ก็ยิ่งไอ้ก็ยังบอกว่าอยู่กรุงกันวันคนลวงคนมา
ยังไม่จบไม่จบไม่ดับเลย
เดี๋ยวขออนุญาตเขา
เป็นยกศอกเอ้ยยกนิดเดียวยกนิดเดียว
ครูตู่ครูตู่
ไอ้เหี้ยอีกตั้งนานแม่งไอ้สัตว์ ครับ
ยี่สิบเก้าสามสิบกูก็เพิ่งเจอพวกมึงนี่แหละ
เอาถือว่าอุ่นหนาฝาคั่งนะครับปีนี้
แม่บ้านทุกคนนะครับเป็นความสนุกสนานในวันนี้นะครับผม คนนะครับที่ที่มาในวันนี้นะครับ ถ้ามันผิดพลาด อะไร ยังไง ไม่ดีตรงไหน เพื่อนๆที่อยู่ ข้างบนเวทีนี้ ขอ รับไว้
ลำดับต่อไปครับเดี๋ยว พิธีการสำคัญทัพภาคหนึ่งครับจะมอบธงให้กับ ทัพภาคสี่ครับผมขออนุญาตให้เพื่อนนาคเมื่อมีการตัวแทนเป็น เพราะว่าปีหน้าที่ ที่จะจัดงานที่ทัพภาคสี่
สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลเนี่ย ไอ้มึงฆ่าเราฆ่าเลย
ประกาศนะประกาศนะ
โดนใจยานี้ตายก็
เรา
ตัวแรงแต่ว่าที่ใจว่าทำตัวใจสั่นแต่ ตัวเธอจะกลัวพระบาดาลตาไม่รักที่จริงใจคนอย่างฉันไม่มีใครเราก็ไว้แต่เธอโตมานะ บัง นะ ไม่ใช่สตรอเบอรี่
หนึ่ง สอง
เอา
ร้อยไหนเพื่อนร้อยไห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 นฉลามฉลามฉลามครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงไปเคลียร์ก่อนนะ โอ้พี่แอดมาแล้ว
ตั้งทางไปไปพอใจคน
เชอรี่เชอรี่ ซุปเปอร์เคโยซุปเปอร์เคโยซุปเปอร์ลักเฮ้เฮ้เฮ้
ใครวะ
ชิคกี้แล้วชิคกี้แล้ว
ในทะเลพัดความเศร้ามาเยือนคอยย้ำเตือนว่าทะเล เพราะคน โหมทลายชายฝั่ง
ฟองน้
มนุษย์ก็จะยังคงได้อยู่ นี่เป็นหน้ากากหุ่นไล่กา กระเทยมีชีวิตว่า แต่เธอก็มีหัวใจ ดูเนี่ย
One two three four ฉันเคยมาให้การเจ้าเป็นตายายเคยเป็นปลายสุดท้ายของ บอกได้ไม่พอ เราไม่พอ ไม่เธออยู่กับเธอ เอาแล้ว One two three
เป็นคนทางมาได้มองคนเปิดไฟอยู่แสนไกลก็รู้ดีในวันนี้ว่าเธอทำคนแสนไกล ยังไงก็
ลูกมือครับ น่าจะเหมือนวะ เฮ้ยเหมือนดิเหมือนดิ
เอ๊ ก็มันคิด ตายหรือเปล่าเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ เลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม